สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมครับ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่ ภารกิจเอารถบดมาส่งปลาเราครับ นี่ สำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็นี่ เดี๋ยวจะหาที่เอาลงครับ เจ๋วเลย ได้เปลี่ยนยางมาใหม่ด้วยครับนี่ ใส่ยางมาใหม่ น่าจะแจ๋วกว่าเดิมครับนี่ แจ๋วกว่าเดิม FC นี่สุดจัดครับ สวยกว่าเดิม เดี๋ยวเราเดินหาที่ลงก่อนครับ ว่าเราจะเอารถลงตรงไหนดี เนื่องจากว่าเมื่อวานตกเทรลเลอร์ครับ เข็ดเลยครับ ไม่น่าเลย ตกเทรลเลอร์ครับเมื่อวานนี้ ไม่ไหว น่าจะลงตรงนี้แหละครับ คิดว่านะ ลงตรงไหนดี หรือจะลงตรงนี้ดี ดีไหม FC เดี๋ยวผมหาที่ลงก่อน อันตรายครับ โอ้ เอาตรงนี้ดีไหมพี่น้อง ผมว่าน่าดีนะ ตรงนี้นี่ นี่ครับ เดี๋ยวลงตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมเดินดูก่อนมันจะจมไหมนี่ นี่ครับ กันชนติดพื้นเลยครับ FC เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าผมจะเอาลงได้ไหมครับนี่ ลงตรงนี้แหละนะ ลูกน้องก็ยังไม่มาครับ โอ้ ไม่ไหวเลย เดี๋ยวลงตรงนี้ครับ อ่ะ ก็ลงกันตรงนี้แหละครับ FC นี่น้องนนท์มาแล้วครับ เดี๋ยวเก็บโซ่เก็บอะไรก่อน โอ้ นี่ครับ ถ้าหางประมาณนี้มันก็จะลงง่ายอยู่ครับ นี่หางประมาณนี้ เดี๋ยวตอนขึ้นผมก็จะเอามาขึ้นตรงนี้แหละ นี่ครับ หางประมาณนี้ลงง่ายอยู่ครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้มันขึ้นตรงนี้ไม่ได้ครับ มันลื่นครับ ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ ก็เลยหล่นเลยครับ ปีนบึบแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ อันตรายครับ นี่ เดี๋ยวต้องทำหางเอาไว้รองกันหนึ่งตรงนี้ เผื่อไว้ โอ้ อันตรายครับ เดี๋ยวเก็บโซ่ก่อนครับ เก็บโซ่ก่อน ใจเย็นนะครับ
ตำรวจใส่
อันนี้ทั้งนู่นนี่
ทางนี้กว่าอยู่กับทางนู่นนั่น
มันตั้งด่านยังตอนมา
บ่ ยังเกือบแล้ว
กูว่ามันตั้งเลยดิ โอ้ เบิกน้ำไหมเบิกน้ำไหม เบิกน้ำไหมมีน้ำปะ
มีอยู่
มีอยู่เนาะ ฮะ
น้ำมันดิ
น้ำมันมีอยู่ พี่ลองขึ้นไหม เอาเดี๋ยวให้น้องนนท์ไปถ่ายครับข้างล่างครับ เดี๋ยว FC รอดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปกลับลงนะครับนะ ก็รอดูว่าเสียวมันเมื่อวานไหมป้าดพี่น้องคุณเห็นไหมงามมากเลย อุ้ย ไป ก็นี่ครับ ลงเสร็จเรียบร้อยครับรอบนี้ปลอดภัยดีครับนี่เดี๋ยวให้โนโน่เก็บของก่อน เดี๋ยวไปพร้อมกัน เดี๋ยวไปพร้อมกัน โอ้ S700 โอ้แก้ว สุดจัดครับผม ปาด งามเลยวะ สวยงามเลยครับนี่ อ่ะเดี๋ยวรถเทรลเลอร์เก็บก่อนเดี๋ยวไปพร้อมกันไปซื้อขนมกันหน่อยไหม อาคาร นี่ครับโอ้ เอากระลอนน้ำมันนี่ไปให้ลุงน้ำเด้อ ลูกเอาไปใส่รถเกียร ไป แมน เดี๋ยวเราจะเอา S700 เก็บครับ จอดตรงนี้นะมั้งเนาะนี่ เดี๋ยวฝากรถไว้กับแม่ค้านี่ครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะ ฝากรถไว้ตรงนี้ครับนี่ก็S700ของเรา ได้ยางมาใหม่ก็รอเหมือนเดิมครับนี่เหมือนโหลดๆเตี้ยๆไงไม่รู้ครับ เท่กว่าเดิมครับ สุดจัดครับหลัดบอกนะครับผม แก้วเลยนะพี่น้องนี่ ฝากไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะพาไป ซื้อ ขนมก่อนนะครับนะซื้อขนมก่อน นี่ เข้าท่ากว่าเดิมครับยาง ได้ยางมาใหม่ครับนี่เจ๋วกว่าเดิม ไป พาลูกน้องซื้อขนมก่อนครับ ซื้อวะ เอายัง ซื้อขนมครับ เอาเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชมตอนหน้างานครับ สวัสดีครับ